เอา ไหนก็มาถึงตรงนี้เลยตัวนี้เลยแล้วกันอ้าวได้ปลาขาวแล้วตัวหนึ่ง ครับสวัสดีครับ อุทยานบ้านสวนครับ ยามเช้าเช้า มาดูไซกันมาวางไซแล้วก็น้ำก็เริ่มลงด้วยก็เลยอ่ะมาลองทำกันดูเผื่อพอได้อะไรนะ ได้อยู่ได้กินเนาะเออได้มากได้น้อยก็ได้อยู่ได้กิน แต่บรรยากาศเช้าเช้าที่นาอย่างนี้แหละครับ ข้าวก็เริ่ม ออกรวงบ้างแล้ว นู่นอยู่ตรงนู้นกลางๆนา อันนี้คือข้าวที่ไม่ได้ใส่ปุ๋ยสักเม็ดเลยนะครับ ปีนี้ ก็เอาเน้นปุ๋ยอินทรีย์เลยธรรมชาติ ก็คือเศษตอเศษฟางข้าว แล้วก็ขี้วัวขี้ควายที่ก็ผูกอยู่ทั่วไปแล้วตอนหน้าแล้ง อย่างน้อยเราอยู่อย่างประหยัด ราคาข้าวจะสูงจะต่ำไม่มีผลกับผมเพราะผมทำไว้กินแล้วสุดก็ สุดท้ายผมก็จะเกี่ยวหลังเขาด้วย <laughs> ผมไม่ซีเรียสตรงนี้ ก็ในส่วนตรงที่เกี่ยวเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีว่าจะยังไง แต่ว่าตู้กระโตวา นี่ครับยังอยู่ใช่ไหมแต่ว่า แก่หมดแล้ว เอ็นมาถ้าว่าจริงๆนี่ก็คือปุ๋ยมันอย่างที่ผมว่านั่นแหละ
อืม
พอสักหน่อยน้ำแห้งน้ำอะไรไปเราก็เริ่ม แห้งตายตามก็เป็นปุ๋ย ง่ายๆนี่ไงข้าวเรา อาจจะไม่สวยเท่าคนอื่น แต่ผมไม่ได้ลงทุนเท่าคนอื่น ง่ายๆไหมคิดกลับกันแค่นี้เอง ตรงนี้น่าจะมีปลาขึ้น
นั่นดิ อืม อืม
มันไม่ใช่ปลาแล้ว มันเหมือนงูเหรอ
ไหน
เห็นตัวยาวๆ
ปลาไหลเปล่า
อ๋อไหน
ไม่มี
โอ้ไอปลากราย
ปากกาย
เห็นหลังไวๆนึกว่างูไง อ่า กรายปลากราย โอ้ คือแนวกิน ไม่อดตาย เดี๋ยวจะคุ้นหู
<laughs>
หอย
ใช่ไหม
เยอะเลย
เยอะอยู่
ลูกปลานั่นนะ ปลาขี้แยง
อืม
อุ้ยอะไรนะอะไรนะ เอ่อตะขบไหม
นี่ไม่ครบเหรอ
มันเรียกอะไรนะเรียกแมงอะไรนะ
ไม่รู้ ไม่ไอ
จากเขมรเขาเรียกตะคบกะคบ เออเดี๋ยวให้นึกก่อน กะคบ กะคบนี่ แล้วแต่ภาษาอื่นเขาก็เรียกหลากหลายไป ขยอง
ขยอง
ขยอง ขยองเชอรี่
<laughs>
เหนือ
กระดาม
กระดามอันนี้กระดามอ่าทุกคนอาจจะจำได้แล้วกระดามโอ้กระดามกีบกีบ กีบคือหนีบ <laughs> กีบนี่คือหนีบ นี่อันนี้ ปลาขยง
เป็นไงนะ
ภาษาเขมรก็ ไตรกันจ้อ
เป็นจ้อ
อ่าไตรกันจ้อ ถ้าปรากฏก็อีกอันหนึ่งก็เรียก ไตรฉลัง
อืม
อืม โอ้ได้ภาษาเยอะคลิปนี้ มีปลากราย
ลายเนาะลายมัน
ปลากรายกับปลาปลาตองคนละอย่างกันนะครับก็คือ ลักษณะเขาจะคล้ายกันนี้แหละแต่ว่า ปลาตอง ปลาตองจะไม่มีจุดอย่างเงี้ยเราจะเรียบอย่างนี้เลยอันนี้เป็นปลากราย
อืม
บอกเลขให้นะกี่จุดนับเอาเอง เออเยอะเยอะปลาซิวก็เยอะอยู่ อันนี้เดี๋ยวเอาไปปล่อยไว้ในสวน พวกช่วงนี้
อืม ตัวใหญ่ๆ
เยอะตัวใหญ่ๆอยู่ แนวอยู่แนวกินเดี๋ยวใส่ไว้กินก่อน วางน้อยๆ สะสมก่อน สะสมปลาซิว
ไปจำปาซิว
เดี๋ยวไปทำปลาร้าไปจมเลย
อ๋อ
แหมไปไหนช่วงไหนเดี๋ยวน้ำลงเยอะวันนี้ ก็จะน่าจะติดเยอะวันนี้เพราะอันนี้น้ำยังไม่ลงมาก ทั้งอวน เรียบร้อยแล้ว <coughs> ก็เห็นไหมครับ มีอยู่มีกินตามแนวบ้านๆสบายๆครับบ้านเราอย่างนี้แหละบรรยากาศสบายๆที่บ้าน ก็ติดห้วยหาในห้วยในคลองในสระ มาที่นาบางอย่าง เราก็ทำได้เหมือนที่นู่นเช่นหาปลาอะไรก็อีกบรรยากาศหนึ่งที่ เป็นความสุขมากกว่าก็ได้เราก็พอได้กินแล้วก็มันมีความสุขแบบแต่บอกไม่ถูกอะครับอย่างน้อยผมก็ มาเปลี่ยนที่หายใจเนาะ
<laughs>
<laughs> หายใจอยู่ในสวนก็อีกอีกแบบหนึ่งเนี่ยก็ไม่ไกลเลยเนี่ยวันนี้มาหายใจที่นาแล้วกันสรุปแล้วคือยังไม่ตายเนาะยังมาหายใจไง
เออ เออ อือฮึ
<laughs> โอเคครับความสนุกสนานแบบสไตล์ของเชะนี่ไง
อะไร
อ่านออกไหม
ไม่ออก
ผมผมก็ยังไม่ออกเลย <laughs> ก็ให้ทิ้งไว้เป็นคำถามว่าคืออะไรดีกว่า
<laughs>
หรือไม่ก็อาจจะดูอะชะอย่างนี้ก็ได้อ๋อ ก็โอเคครับความสนุกสนานแบบบ้านๆของอุทยานบ้านสวนก็ขอสวัสดีและที่ใส่ตรงนี้เลยแล้วกันครับผมสวัสดีครับ ได้อ้าวแบ่งกันไปกิน
เดี๋ยวไปห่อหมกว่ามั้งไปจมข้างหน้าไปจม
อย่าลืมสับตะไคร้นะครับ เอ้ย